สวัสดีค่ะครูโอนะคะจากร้าน at ease THAI MASSAGE ค่ะวันนี้ครูโอจะมาสอนท่าบริหารนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะครูโอจะมาสอนนะคะท่าบริหาร สำหรับคนที่มีอาการปวดเมื่อยช่วงต้นแขนแล้วก็หัวไหล่ค่ะ ท่าแรกนะคะท่านี้เราจะใช้ท่ายืนหรือท่านั่งนะคะขัดสมาธิก็ได้ค่ะให้เรารีแลกซ์ผ่อนคลายสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะเริ่มทำนะคะแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกนะคะพอเรารู้สึกรีแลกซ์แล้วนะคะให้เรานะคะเอาฝ่ามือค่ะแตะที่บ่านะคะมือขวาแตะไหล่ซ้ายแล้วก็ใช้มือซ้ายจับที่ศอกนะคะ แล้วค่อยๆผลักไปด้านหลังค่ะยืดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราไหวนะคะ แล้วก็ค้างไว้ค่ะ นับในใจนะคะหนึ่งถึงสิบ พอครบสิบนะคะให้เราผ่อนคลาย แล้วก็อ้อมฝ่ามือนะคะไปด้านหลังใช้มืออีกข้างจับ แล้วก็ดึงเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็นับในใจนะคะหนึ่งถึงสิบเหมือนกันค่ะช้าๆนะคะ ยืดเท่าที่เราไหวนะคะครั้งแรกอาจจะทำได้ไม่เยอะครั้งต่อไปจะดีขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะทำอีกทำแขนอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ผ่อนคลายค่ะ ทำแบบนี้นะคะข้างละสามรอบเราจะรู้สึกผ่อนคลายบริเวณหัวไหล่มากขึ้นค่ะต่อไปทำท่าที่สองนะคะประสานฝ่ามือค่ะ แล้วก็ยืดฝ่ามือไปด้านหน้าค่ะดันไปให้สุดเลยนะคะจนรู้สึกว่าหัวไหล่ตึงค่ะแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะในใจเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านคนเดียวจะนับดังๆก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ ผ่อนคลายค่ะเสร็จแล้วก็ผลักขึ้นด้านบนค่ะให้สุดเลยค่ะเท่าที่เราไหว นับหนึ่งถึงสิบนะคะ พอครบสิบแล้วเราก็ผ่อนค่ะ มาแตะบริเวณศีรษะนะคะแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมเราจะรู้สึกว่าบริเวณหัวไหล่เนี่ยตึงมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่อนคลายค่ะกลับมาท่าเดิมท่านี้ก็ทำทั้งหมดอีกสามครั้งเหมือนกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โกด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ